สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ง Channel นะครับเกี่ยวกับต้นไม้และบอนสีนะครับวันนี้ เราไม่ได้มีบอนสีมาเปลี่ยนดินให้ท่านดูนะครับแต่วันนี้เรามีเจ้าตระกูลโคโลคาเซียนะครับที่ชื่อว่า แนนซี่ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าแนนซี่เนี่ยตัวนี้นะครับก็เป็นต้นไม้อยู่ในสายของที่ คนงบน้อยนะครับที่ จะไป จับจองเจ้าตัวไวลาวาเนี่ยคงไม่ไหวนะครับก็จะมีเจ้าตัวแนนซี่ตัวนี้นะครับที่ยังพออาหาซื้อได้นะครับ ราคายังพอไปได้นะครับเราปลูกต้นไม้ด้วยความรักดูแล้วมันสดชื่นนะครับทำให้จิตใจเนี่ยกระชุ่มกระชวย มีพลังมีแรงไปทำงานที่เราทำงานประจำเราต่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีแล้วครับเรื่องในการวางผลกำไร ไปขายต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรองนะครับอ่ะเรามาดูเจ้าแนนซี่กันต่อตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา อ่าเอาเป็นว่า ไม่แพงมากนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง สองพัน นะครับ ซื้อในราคาพวกกันนะครับแล้วก็ได้นี่ครับเจ้าตัวน้อยก็คือเจ้าลูกของมันแถมมาด้วยนะครับตอนที่ซื้อมาเนี่ยเพิ่งจะแทงมารอดมานิดเดียวนะครับ มาอยู่กับผมได้สองอาทิตย์ก็ เป็นต้นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ผมจะยังไม่แยกออกจากแม่มาหรอก วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็เปลี่ยน วัสดุปลูกกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูวัสดุปลูกกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ อ่าก็จะเป็น นะครับใบก้ามปูนะครับที่ผมหมักไว้แล้วนะครับแล้วก็ เมื่อหมักเสร็จแล้วก็ตากแดด ไว้ สองสาม วันนะครับเพื่อฆ่าเชื้อราฆ่าแมลงฆ่าหนอนให้มันหนีออกไปแล้วก็ในตัวที่ผมหมักเนี่ย ผมจะใส่มูลวัวหรือขี้วัวลงไปด้วยตอนที่หมักนะครับแล้วก็ผสมกับ อ่าฮิวมัสนะครับก็คือก้อนดำๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าฮิวมัสนะครับถ้าท่านไปศึกษาดูศึกษาข้อมูลดูก็จะเป็นตัวที่ ทำมาจากการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์นะครับนับเวลาเป็นล้านล้านปีมาแล้วนะครับ อ่าของมันสีของมันก็จะดำๆนะครับเมื่อเราผสมหรือละลายกับน้ำรดต้นไม้อะไรเนี่ยมันก็จะออกดำๆแต่สีดำๆพวกนั้นนะคือประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับไปช่วยให้ดินเนี่ยของเราเนี่ยมีแร่ธาตุเพิ่มมากขึ้น คือเป็นแหล่งอาหารของต้นไม้นะครับพูดง่ายๆนะครับผมก็ใส่ลงไปช่วยด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็อีกอย่างนะครับที่จะผสมรวมกันก็คืออึ๊บ เป็นนะครับ กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับซึ่ง ผมซื้อมากระสอบโหใหญ่มากแค่ราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับแล้วก็เอามาแบ่งแช่น้ำนะครับไว้สามคืน ในการแช่น้ำนะครับเมื่อก่อนนะครับ ผมเคยปลูกเมลอนนะครับ อ่าท่านพี่ๆบอกว่าอ่าน้องแช่น้ำไว้สามคืน ผมก็แช่ไปเลยซื้อมากระสอบแช่ไว้ใน อ่าอ่างใหญ่ๆก็แช่ไว้นะสามคืนโหนะครับท่านผู้ชมเหม็นเหม็นเน่ามากนะครับ เราถามว่าเอ๊ะทำไมแช่ถึงเหม็นเน่าพอมารู้จริงๆก็คือ คืนแรกเนี่ยเราต้องถ่ายน้ำนะครับแช่หนึ่งคืน วนเวลาครบไปหนึ่งวันเต็มๆเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ถ่ายน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่นี่นับเป็นหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยสามครั้งนะครับคือถ่ายน้ำด้วยแช่ใหม่ถ่ายน้ำใหม่เงี้ย มันก็จะไม่มีกลิ่นเน่าแล้วกาบมะพร้าวเราก็จะสะอาดบีบประมาณนี้คือน้ำใสกิ้งเลยนะครับอ่าฝากบอกมือใหม่ด้วยนะครับเผื่อบางท่านยังไม่รู้เนาะ อ่ะโอเคเราก็จะเดี๋ยวมาผสมรวมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเอา อ่า กาบมะพร้าว ใส่ใส่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ นะครับถุงมือผมก็จะ ไม่มีอะไรมาก เป็นถุงมือที่ ใช้ ตอนโควิดระบาด เยอะๆนะครับใช้ในการทำงานมันมีเยอะเราก็เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ได้ไปซื้อซื้อถุงมือแบบที่เขาไว้ผสมดินการเกษตรอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะโอเคเราก็ผสม จะมีฝุ่นนิดนึงนะครับเราก็เอาแมสมาปิดจมูกนะครับ ฝุ่นจาก ใบก้ามปู จากมูลวัวนะครับ ทำให้เราเป็นภูมิแพ้หรือจามได้นะครับ ผมจะไม่มีสัดส่วนตายตัวนะผมจะใช้ดูกะเอานะครับ คือพูดง่ายอ่ะ ใช้ศิลปะนิดนึงดูว่า มันพอดีกันไหม ให้มันเท่าๆกันดูแล้วมันเท่าๆกันนะครับว่า ใบก้ามปูกับกาบมะพร้าวเนี่ย มันอยู่ในระดับที่เท่าๆกันนะครับ อันไหนใบยังเขียวๆอยู่เราก็ทิ้งนะ นี่ครับ อึ๊บ เดี๋ยวก็ใส่กาบมะพร้าวอีกนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะ ใช้ นี่ตะกร้าแบบนี้นะครับ ใส่นะครับ ความยาวประมาณนี้ นะครับกำลังดีนะครับ อ่ะ เขาเรียกว่าปลูกแบบแห้งนะครับ ไม่ได้ปลูกแบบน้ำหรือใช้ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอ่า แบบนี้แบบแห้งเนี่ยมันจะ ให้ไหลหรือหน่อที่ไวกว่าแบบน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม กลัว ฮิวมัสมันร่วงหมดนะครับ เดี๋ยวขอลองด้วย ขุยมะพร้าวนิดหนึ่งนะครับ เสียดายของนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวแนนซี่นะครับมาใส่ นะแล้วก็ รวบๆจับไว้ เห็นไหมนะครับราก กระถางเราเล็กมากนะครับรากทะลุออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะขาดนะครับ จิ้มจิ้มมันออกมาอึ๊บนี่หลุดแล้วนะครับนิดเดียวนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับดูรากเลยครับ แล้วดูเจ้า ตัวนอตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไป คิดแล้วนะครับไม่แยกนะครับเดี๋ยวรอให้เจ้าหน่อเนี่ยมันโตกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยจับแยกเพราะยังไงกว่าหน่อจะโตเจ้าต้นแม่มันก็จะ โตขึ้นมาอีกเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางอยู่ดีนะครับ ค่อยเปลี่ยนกระถางรอบหน้าเราค่อยจับแยกเจ้าหน่อออกมาดีกว่าครับอ่าโอเคก็ใส่ลงไปนะครับประมาณนี้ นะครับ เขาบอกว่าเจ้าแนนซี่นะครับ ฟอร์มมันจะออกช้านะครับต้องต้นใหญ่มากๆนะครับ ถึงฟอร์ม ที่ตรงกลางอะนะครับตรงกลางใบเนี่ยนะครับ มันจะ อ่าเป็นคล้ายๆกับไวท์ลาวานะครับ แต่เจ้าแนนซี่เนี่ย จะ สวยน้อยกว่าเจ้าลาวานิดนึงนะครับแต่ก็สวยนะครับ ใส่ลงไป ครับ แล้วก็เติมขุยมะพร้าวลงไปนะครับ เพราะว่าผสมมาไม่พอนะครับ ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรากเขาจะเดินเต็มตะกร้านะครับ ส่วนเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อ เราก็ไปรดน้ำนะครับ รดน้ำลงไปให้ชุ่มเลย แล้วก็ คือผมจะใช้ กะละมัง นะครับ ลองอีกทีหนึ่งคือกะละมังใส่น้ำนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำเสร็จปุ๊บ เอาเจ้าตะกร้าของแนนซี่เนี่ยวางลงไปนะครับ เพื่อเป็นการรอน้ำนิดนึง มันก็ไม่เชิงแห้งมาก แล้วก็ไม่เชิงเป็นแบบดินเหนียวเลี้ยงแบบรอน้ำมากมายนะครับ อ่าเขาเรียกว่า mix กันผสมรวมกันฟิวชั่นกันนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยว อ่า เรามาติดตามว่าการเจริญเติบโตของเจ้าแนนซี่เนี่ยจะเจริญเติบโตดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็เจ้าลูกของมันเนี่ยจะโตเร็วแค่ไหนนะครับ พบกัน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ